สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน กับผมหนานอู๊ดเมืองลำปาง จะมานำเสนอหัวข้อธรรมะเรื่อง วิธีสร้างบุญบารมี วิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนามีอยู่3ขั้นตอนคือ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา ในที่นี้จะมากล่าวถึงขั้นตอนการให้ทาน องค์ประกอบข้อที่2 เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ทั้ง3ระยะ ผลหรืออานิสงส์ของการทำทาน องค์ประกอบข้อที่2 เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ทั้ง3ระยะ คือระยะที่1 ระยะก่อนที่จะให้ทาน ระยะที่2 ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ระยะที่3 หลังจากที่ได้ให้ทานไปแล้วจะส่งผลให้มั่งคั่งร่ำรวยในวัยใด ย่อมสุดแล้วแต่ผลทาน แต่ชาติปางก่อนจะส่งผล กล่าวคือ ร่ำรวยตั้งแต่วัยต้น เพราะผลของทานที่ตั้งใจเจตนาไว้บริสุทธิ์ดี ตั้งแต่ก่อนจะทำทาน คือก่อนที่จะลงมือทำทาน ก็มีจิตเมตตาสมนัสร่าเริง เบิกบานยินดีในทานที่ตนจะได้ทำเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น แล้วก็ได้ลงมือทำทานไปตามเจตนานั้น เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ย่อมโชคดี โดยเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย ชีวิตในวัยต้น อุดมสมบูรณ์ พ้นสุขไปด้วยทรัพย์ ไม่ยากจน แร้นแค้น ไม่ต้องขวนขวายหาเลี้ยงตนเองมาก แต่ถ้าเจตนานั้นไม่งามบริสุทธิ์พร้อมกันครบ3ระยะแล้ว ผลทานนั้นก็ย่อมส่งผลให้ไม่สม่ำเสมอกัน คือแม้ว่าจะร่ำรวยตั้งแต่วัยต้น โดยเกิดมาบนกองเงินกองทองก็ตาม หากในขณะที่กำลังลงมือทำทาน เกิดจิตเศร้าหมอง เพราะหวนคิดเสียดายหรือหวงแหนทรัพย์ที่จะให้ทานขึ้นมา หรือเกิดหมดศรัทธาขึ้นมาเฉยๆ แต่ก็ยังฝืนใจทำทานไป เพราะเสียไม่ได้ หรือเพราะตามพวกพ้องไปอย่างเสียไม่ได้ เช่นนี้ผลทานย่อมหมดกำลังให้ผลในระยะที่2 ซึ่งตรงกับวัยกลางคน ซึ่งจะมีผลทำให้ทรัพย์สมบัติวิบัติหายนะไปด้วยประการต่างๆ แม้จะได้รับมรดกมาก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ หากเจตนาในการทำทานนั้นเศร้าหมองในระยะที่3 คือทำทานไปแล้วหวนขึ้นมาทำให้เสียดายทรัพย์ ความหายนะก็มีผลต่อเนื่องมาจนถึงบั้นปลายชีวิตด้วย คือทรัพย์สินคงวิบัติเสียหายต่อเนื่องจากวัยกลางคน ตลอดไปจนถึงตลอดอายุไข ชีวิตจริงของผู้ที่เกิดบนกองเงินกองทอง ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างที่เมื่อได้รับทรัพย์มรดกแล้วก็วิบัติเสียหายไป หรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในวัยต้น แต่ก็ต้องล้มละลายในวัยกลางคน และบั้นปลายชีวิต แต่ถ้าได้ตั้งใจเจตนาในการทำทานไว้บริสุทธิ์ครบทั้งถ้วนพร้อมทั้ง3ระยะแล้ว ผลทานนั้นย่อมส่งผลสม่ำเสมอ คือร่ำรวยตั้งแต่เกิดวัยกลางคน และจนปัจฉิมวัย ร่ำรวยในวัยกลางคน การที่ร่ำรวยในวัยกลางคนนั้น สืบเนื่องมาจากผลของทาน ได้ทำเพราะเจตนางามบริสุทธิ์ในระยะที่สอง คือระยะที่กำลังลงมือให้ทาน กล่าวคือไม่งามบริสุทธิ์ในระยะแรก คือระยะก่อนที่จะให้ทาน เพราะก่อนที่จะลงมือทำทาน ก็มิได้มีจิตศรัทธามาก่อน ไม่คิดจะทำทานมาก่อน แต่ก็ได้ตัดสินใจทำทานไป เพราะเหตุบางอย่าง เช่น ทำตามพวกพ้องอย่างเสียไม่ได้ แต่เมื่อได้ลงมือทำทานอยู่ ก็เกิดโสมนัสรื่นเริงยินดี ในทานที่กำลังทำอยู่นั้น ด้วยผลทานชนิดนี้ ย่อมทำให้มาบังเกิดในตระกูลที่ยากจน คับแค้น ต้องต่อสู้สร้างตนเองมาในวัยต้น ครั้งเมื่อถึงวัยกลางคน กิจการหรือธุรกิจที่ทำ ก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรือง และหากเจตนาในการทำทาน ได้งามบริสุทธิ์ในระยะที่3 คือระยะหลังจากให้ทานไปแล้วด้วย กิจการหรือธุรกิจนั้น ย่อมส่งผลรุ่งเรืองตลอดไปจนถึงบั้นปลายชีวิต หากเจตนาในการทำทานไม่บริสุทธิ์ในระยะที่3 แม้ธุรกิจหรือกิจการงานจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในวัยกลางคน แต่ก็ล้มเหลวหายนะในบั้นปลาย ทั้งนี้เพราะผลทานหมดกำลัง ส่งผลไม่ตลอดจนถึงบั้นปลายชีวิต ร่ำรวยในปัจฉิมวัย คือร่ำรวยในบั้นปลายชีวิตนั้น สืบเนื่องมาจากผลทานที่ผู้กระทำมีเจตนางามไม่บริสุทธิ์ในระยะแรก คือระยะก่อนที่จะให้ทาน และระยะที่สอง ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน แต่งามบริสุทธิ์เฉพาะระยะที่สาม คือระยะหลังจากให้ทานไปแล้ว คือก่อนและในขณะที่ลงมือทำทานอยู่นั้น ก็มิได้มีจิตโสมนัสยินดีในการทำทานนั้นแต่อย่างใด แต่ได้ทำลงไปโดยบังเอิญ เช่นทำตามพวกพ้องไปอย่างเสียไม่ได้ แต่เมื่อได้ทำไปแล้วต่อมาหวนคิดถึงผลทานนั้น ก็เกิดจิตโสมนัสร่าเริงยินดีเบิกบาน หากผลทานชนิดนี้จะน้อมนำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเกิดในตระกูลที่ยากจนคับแค้น ต้องต่อสู้ดิ้นรน ศึกษาเล่าเรียน และขนขวายสร้างตนเองมาก ตั้งแต่วัยต้นจนล่วงวัยกลางคนไปแล้ว กิจการงานหรือธุรกิจนั้นก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เช่น ต้องล้มลุกคลุกคลานตลอดมา แต่ครั้นถึงบั้นปลายชีวิต ก็ประสบช่องทางเหมาะ ทำให้กิจการงานนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น และร่ำรวยอย่างไม่คาดหมาย ซึ่งมีชีวิตจริงๆของคนประเภทนี้ มีให้เห็นตัวอย่างอยู่มาก กับผมขอจบการบรรยายธรรมะเรื่อง วิธีสร้างบุญบารมี หัวข้อทาน องค์ประกอบที่2 เจตนาให้ทานต้องบริสุทธิ์ทั้ง3ระยะ ลงเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติธรรมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ